มึงจะก๊อปท่าเพื่อนมึงยังก๊อปไม่เหมือนเลย
น้องเพชรที่สาวสวยจ๋า อายืนถ่ายรูปได้จ้ะ ไม่เต้นไม่ว่าครับยืนถ่ายรูปได้ครับ เดี๋ยวพัก 20 นาทีนะครับ แล้วเต้นรอบ2ครับแจกแผ่น djsr.com ครับ และอย่าลืมครับแผ่นคุณภาพครับ กับดีเจอาร์ตจูเนียร์ครับ CWDJ
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยทำยังไงก็ยิ่งจะชอบ
ขอบคุณน้องๆพื้นที่สาวสวยรอบแรกครับ รอบที่สองครับ กับสามช่ามันๆครับ